สี่เรื่อง ผีปอบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เมย์เธอเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เธอนั้นหน้าตาน่ารักมากๆ และเมย์ก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าปูไทย ที่เคยเรียนมัธยมเดียวกัน แล้วก็ย้ายมาอยู่มหาลัยเดียวกันอีกด้วย ว่าไงปูไทย เออ นี่เมย์พอดีว่า ฉันน่ะ อยากจะย้ายหอใหม่ชะมัดเลย ทำไมหรอ คือว่าหอที่พวกเราอยู่อ่ะ มันก็ร้อนมาก เออ มันก็ใช่นั่นแหละที่หอของพวกเราอยู่ มันร้อน งั้นเราจะย้ายไปไหนดีล่ะ อืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแม่ งั้นเธอช่วยหาหอที่ถูกใจได้ไหม ได้ แต่ว่า อืม ฉันน่ะ เวลาฉันจะมาที่เนี่ย ฉันต้องขับผ่านหอหนึ่ง หนึ่งทุกวันเลย แล้วมันสวยมากทั้งใหญ่ มันน่าจะมีแอร์นะ ลองดูไหม ก็ดีนะ และตอนนี้มันก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว อืม ไม่ นี่ ฉันไม่ได้ชื่อไมค์ฉันชื่อเมย์ โอ๊ย ฉันลืมไป พอน้องสาวฉันชื่อไมค์ฉันก็เลยติดไมค์ไปเลยอ่ะ โอ้โห ทีหลังก็เรียกให้มันถูกๆนะ ฉันไม่ได้ชื่อไมค์ฉันชื่อเมย์ อืม ว่าแต่เมย์ตอนเนี้ยเราจะไปกินข้าวที่ไหนดีล่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไปกินราเมงดีไหมแถวเนี้ย เปิดใหม่ ดีเลยอ่ะเมย์ไป ไปกันดีกว่า อืม นั่นมันพี่สาวยายคัพเค้กหรือเปล่า ใช่แน่ๆเลย ต้องเป็นพี่สาวยายคัพเค้กแน่ๆ เดินข้ามถนนทั้งวัน ฉันไปถามยายคัพเค้กว่า ว่าพี่สาวมันเดินทำไมทั้งวันยายคัพเค้กก็บอกว่าเขาออกกำลังกาย อืม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เหมือนที่คัพเค้กบอก หน้าพี่สาวกับหน้าคัพเค้กโคตรเหมือนกัน ใช่ พี่สาวของยายคัพเค้กไม่รู้ชื่ออะไร ไอติมเหรอมั้ง ไป เดินข้ามถนน นั่นไงร้านเนี้ย ไปกินกันเถอะ ดีเลยอ่ะเม อืมรีบเข้าไปดูดีกว่า หูร้านก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเม ใช่ฉันก็ว่างั้น ฉันเคยมาแล้ว ฉันก็เคยมาเหมือนกัน แต่เคยมารอบเดียว อ๋อ ฉันเคยมาสองสามรอบแล้วแหละ เออ ลุงคะ มีราเมงเหลือไหมคะ มีจ้ะ เหลือทุกอย่างจ้ะ หนูอ่ะเป็นลูกค้าคนแรกของลุงเลยนะ ในวันเนี้ย อ๋อ ค่ะ ไปเชิญไปนั่งที่ได้เลย เดี๋ยวลุงเอาอาหารไปเสิร์ฟให้ ค่ะ คุณตา เรียกลุงสิ อย่าเพิ่งเรียกคุณตา เออหนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษ แม่ อร่อยถูกใจฉันเลยอะ ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะ ปูไทย จ้า หืมข้าวผัดร้านนี้ก็อร่อยนะ ตอนแรกก็จะไม่สั่ง แต่พอเห็นเมนูมานี่ฉันกินไม่หยุดเลย หยุดไม่ได้ ใช่ ฉันเข้าฉันก็ว่าข้าวผัดร้านนี้อร่อยเหมือนกัน เนี่ย แต่ทำไมข้าวผัดของเธออะ ทำไมไม่ใส่เป็ดเหรอ อืม ฉันไม่ค่อยชอบกินเป็ดน่ะ อ๋อ โอเค หืม อร่อยนะเนี่ย ยายไม้คือ ฉันน่ะอยากไปดูหอจังเลย ได้ เดี๋ยวฉันพาไป เฮ้ย เราก็แก่แล้ว ปวดหลัง ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้ย เราก็แก่พอเต็มทีแล้วเนี่ย เอ๊ะ ใครมา อ้าว หนูสองคนมีอะไรกับลุงหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ทราบว่าหนูสองคนมีอะไรกับลุงหรือเปล่าจ๊ะ ถึงมาที่นี่ คือ หนูกับเพื่อนอยากจะมาดูหอก่อนนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ว่าจะไม่อยู่ แต่ถ้าถูกใจก็จะอยู่ค่ะ อ๋อ เชิญไปดูได้เลยนะ ตอนเนี้ยเหลือห้องว่างห้องเดียวแล้ว ชั้นที่สิบสี่ ค่ะ ลุงขอบคุณมากนะคะ อืม ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไป ขึ้นกันเลย ขึ้นกันเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นขาสั่นไปหมดแล้ว ตัวก็สั่น สั่นทั้งตัวเลยอะ ใจเต้นตุบๆเลย เออ ฉันก็เหมือนกันน่ะโอ๊ยตัวใจเต้นตุบๆ โอเค ไป ไปดูกันเถอะ โอ้ยใจเต้นตุบๆ ไม่ต้องตุบๆมากแล้ว ต้องขึ้นไปอีกใช่ไหมนะ เดี๋ยวนะเธอแน่ใจเหรอว่าต้องขึ้นไปอีกอะ ไม่ใช่ ฉันล้อเล่น อันนี้ที่ดูดาว แต่ฉันอยากมาดูดาวไง แต่ฉันไม่อยากดู ฉันอยากดูห้อง โอเค ดูห้องก็ดูห้อง ไป ไป ไปดูกันเถอะ ไปเถอะไป ตื่นเต้นแล้วอะ ทำไมทางนี้เขาไม่ให้ลงนะ น่าจะทางนี้แหละ ลองวิ่งไปดู อ๋อหอสวยสวยเก๋อย่างงี้ อันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำ สวยสวยเก๋สุดๆ อันนี้ห้อง อันนี้ห้องสุขา โอเค ไป ฉันวิ่งดีกว่า ตื่นเต้น เตวผิง เตวใจ โหแม่ ฉันละถูกใจสิ่งนี้มากเลย ไหนดูซิมีแอร์ไหม มีแอร์ด้วย หรือว่าเราจะอยู่ที่นี่ดีอ่ะ เราจะอยู่ดีไหมอ่ะ หรือว่าจะไปหาอีกที่หนึ่ง เออ เอาที่นี่แหละ ถูกใจมาก เนี่ยมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย มีมีที่คอม เราอยู่กันสองคนเหรอ ใช่ อุ้ยมีที่ดูทีวีด้วย อย่างเท่เลย ลงไปข้างล่างดีกว่า ปะเธอ ลงไปข้างล่างกินเถอะเพื่อน love จ้า เธอก็เพื่อน love ฉันเช่นกัน รอรอรอแล้วก็รอรอรอ รอรอรอแล้วก็รอมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างหนู ชอบไหม ชอบมากเลยค่ะลุง อืม จะอยู่ไหมล่ะ อยู่สิคะลุง ค่าห้องเท่าไหร่คะ พันเดียว โอ้ my god พันเดียวถูกมากเลยค่ะลุง นี่เลยค่ะคุณตา เรียกลุงหรือเรียกตาก็ได้นะ เพราะลุงก็แก่เต็มทีละ หนูหยอกเล่นค่ะ หนูเรียกคุณลุงดีกว่า คุณลุงคะ คุณลุงมีลูกหรือยังคะ คุณลุงแก่แล้วอะ อ๋อมีแล้ว แต่ว่าลูกลุงเขาไปต่างประเทศแล้วเขาไปเสียชีวิตที่นั่นน่ะ อ้าวเหรอคะ ใช่ใช่อย่าคิดมาก เมและปูไทย ก็อยู่ที่นี่อย่างมีความสุข เฮ้ย ปูไทยได้นอนห้องแอร์สักที ทนร้อนมาตั้งนานละ เฮ้ย เย็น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  แต่ในหัวของเมย์ก็ได้ลืมเรื่องที่คุณลุงเล่าไปว่า ลูกสาวของคุณลุงนั้นเขาไปต่างประเทศ แล้วเขาก็ไปเสียชีวิตที่นั่น และลุงก็เล่าให้ฟังอีกว่า ลุงต้องเตรียมเนื้อสดๆ แต่เมย์ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะเมย์คิดว่าเนื้อสดๆที่ลุงเตรียมไว้ อาจจะเอาไปถวายบูชายัญ และเมย์ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นเลย และมีอยู่คืนหนึ่งที่เมย์ได้เจอกับตัว คืนนี้เมย์รู้สึกปวดฉี่มากๆ เมย์เธอจึงลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วปล่อยให้ปูไทยนอนอยู่คนเดียว ปวดฉี่แล้ว <sighs> นี่เราก็โตแล้วแต่เราก็กลัวผีเหมือนกันนะเนี่ย <sighs> รีบไปฉี่กันดีกว่า <sighs> ทำไมบรรยากาศมันวังเวงจังนะ หรือเป็นเพราะว่าเราปิดไฟเยอะ เสร็จแล้ว มืดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ในขณะนั้นที่เมย์กำลังจะกลับเข้าไปนอน เมย์เธอก็ได้กลิ่นคาวๆอยู่ข้างล่าง เมย์เธอจึงอดใจไม่ไหว และตัดสินใจจะลองไปดู เพราะมันเหม็นมาก กลิ่นอะไรนะ เหม็นจะตายอยู่แล้ว ลองลงไปดูดีกว่า ในลิฟต์ก็มืด เฮ้ย กลิ่นเหม็นๆ ใครมันมากินเนื้ออะไรเนี่ย หรือว่าอะไร ก็ไม่รู้ เหม็นมาก เหม็นจนพูดไม่ออก เร็วๆสิ ฉันต้องทนเหม็นอยู่ในลิฟต์เหรอ เอ๊ะ ไปดีกว่า โอ้ยมืดจังเลย ทั้งหอก็ปิดไฟ เอ๊ะ อะไรอ่ะ จิ๊บลูก จิ๊บ นี่พ่อเอง อาหารเย็นมาแล้วนะลูก มา มากินแล้วลูก อร่อยมากเลยนะ มาลูกมา จิ๊บจำพ่อไม่ได้แล้วเหรอ หนูอยากกินพ่อนะ นี่พ่อเอง มา มากินแล้วลูก อาหารมาแล้ว หนูไม่ต้องไปกินเนื้อคนแล้วนะ พ่อเตรียมเนื้อไว้ให้แล้ว กินให้อร่อยนะลูก จิ๊บ นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม Oh my god อะไรกันเนี่ย กลัวมาก อะไรเนี่ย รีบไปดีกว่า เฮ้ย ก็ว่าอยู่กลิ่นอะไรเหม็นๆ เฮ้ยไม่น่าลงมาเลย เฮ้ย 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 น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้ย บรรยากาศก็มืด โอ้ย ลิฟต์ก็วังเวง โอ้ย กลัว กลัวตัวสั่นอ้าย ทับ นั่น แล้วสิ่งที่เราเห็นมันคืออะไร มันใช่ผีปอบไหม ผีปอบจะมากินเราไหมเนี่ย ดูสิว่าข้างบนปูไทยเป็นไงบ้าง ปูไทยไม่ใช่โดนกินไปแล้วเหรอ คงไม่ใช่ ปูไทย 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 เฮ้ย พี่ที่ เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย ปูไทย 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 ปูไทยโดนกินไปหรือเปล่า ยัง เฮ้ย ปูไทย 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 ปูไทยหลับยัง ปูไทย สงสัยจะหลับแล้ว อิ่มยังลูก ถ้าอิ่มแล้วพ่อจะเก็บจานแล้วนะ อิ่มแล้วค่ะคุณพ่อ แต่คุณพ่อคะ เมื่อกี้หนูเหมือนเห็นใครแวบๆค่ะ ใครอะลูก อย่าไปกินเขานะ เขาอาจจะเป็นสมาชิกในหอ หอนี้ก็ได้ อย่าไปกินเขานะลูก แต่หนูเห็นแล้วอดใจไม่ไหว อยากกินค่ะพ่อ พ่อคะ หนูอยากกินเขา เขามาแอบดูพวกเรา จริงเหรอลูก ค่ะพ่อ อย่าไปกินนะลูก หนูทำตัวให้เหมือนคนที่สุดนะ อย่าไปกินเขา ส่วนลูกอ่ะ ก็กลับไปที่โลกของลูกได้แล้วนะ ค่ะพ่อ คุณพ่อคะ หนูไปก่อนนะคะ ไปลูกไป เช้าวันต่อมา เช้าแล้วนะ ทำไมปูไทยยังไม่ตื่นเลย ไปดีกว่า <sighs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่ถ้าปูไทยไม่ตื่น หรือว่าปูไทยจะสู่ขิต เราต้องไปดูปูไทยใหม่ ดูสิ ปูไทยขอให้เธอมีชีวิตนะ เดี๋ยวนะ ปูไทยไม่หายใจแล้ว ปูไทย <laughs> ปูไทย เธอทิ้งฉันทำไม ปูไทยทำไมเธอต้องทิ้งฉันไปด้วย หรือว่าเป็นหรือว่าคนที่มาทำให้ปูไทยสู่ขิต ก็คือยายผีปอบที่เราเห็นเมื่อคืน ปูไทย ไปอาบน้ำดีกว่า และตอนนี้ปูไทยก็ได้จากเมย์ไปแล้ว เมย์เธอดูเศร้าสร้อยมาก แต่เธอก็ทำได้อย่างเดียวก็คือการอุ้มศพปูไทย เมย์เธอทั้งเสียใจมาก และเมย์เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่เก็บศพนี้ไว้ เมย์เธอก็จะเอาศพนี้ไปซ่อนไว้ชั้นบนสุด เพราะชั้นนี้ไม่ค่อยมีคนขึ้นมาอยู่แล้ว ฮึฉันขอโทษนะ ฮึฉันขอโทษนะปูไทย ฉันต้องทิ้งเธอแล้ว บ๊ายบาย ปูไทย ฉันจะคิดถึงเธอนะปูไทย เมย์เธอตัดสินใจที่จะไปถามคุณลุงว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอ่อ คุณลุงคะ คือเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นหรอคะ คือว่าตอนนั้นน่ะ หนูได้กลิ่นสดๆคาวๆแล้วหนูลงมา แล้วหนูเห็นใครก็ไม่รู้กำลังกินเนื้ออยู่ค่ะ แล้วก็เพื่อนหนูที่มากับหนูเมื่อวันก่อนอ่ะ เขาก็เสียชีวิตแล้วค่ะ อ้าว อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง เมื่อหลายปีก่อนน่ะ ลุงอ่ะ มีลูกสาว แล้วลูกสาวเขาอ่ะ ไปเรียนที่ต่างประเทศ ไปเรียนมหาลัยแบบหนูนี่แหละ เขาไปเรียนที่ต่างประเทศใช่ปะ แล้วทีเนี้ย เขาเขาอ่ะ ไปตลาด แล้วเขาอ่ะ ก็ถูกรถบรรทุกชน อย่างจัง เขาก็เลยได้เสียชีวิตไป และก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไป เขา ก็เหมือนถูกวางยาสืบทอดอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็ได้กินเข้าไปก่อนตาย แล้วหนูรู้ไหมว่าเมื่อคืนที่หนูเห็นน่ะ มันคืออะไร คือ คือลูกของลุงเอง ลูกของลุงอ่ะ เขาเป็นปอบแล้วนะ เออค่ะ คุณลุง วันนี้เมย์เธอเลยตัดสินใจที่จะย้ายออกจากหอนี้แล้วไปอยู่หอที่ดีกว่านี้ เพราะเธอได้สูญเสียเพื่อนของเธอไปแล้ว แล้วเมย์เธอคิดว่า ถ้าเธออยู่ต่อคิวต่อไปที่ต้องสู่ขิตต้องเป็นเธอแน่ๆ เออคุณลุงคะ หนูขอย้ายออกค่ะ ทำไมล่ะ คือ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะค่ะ งั้นย้ายออกก็ย้ายออกเลย ค่ะคุณลุง
ทำไมอ่ะ กินเย็นเย็นอิ่มแล้วล่ะ อันนี้กินทั้งข้าวแล้วก็กินทั้งไข่เจียวด้วย
ไปดีกว่า ฮ่า เออ ก่อนกลับมาเที่ยวทะเลสักหน่อยแล้วกัน ฮ่า ฮ่า มาเที่ยวทะเลแก้หน่อยสักหน่อย น้อยมากเลย เพื่อนเสียเพื่อนไป โคตรหน่อย ฮ่า น้ำเย็นเจี๊ยบเลย แช่อยู่แบบนี้นี่แหละ เที่ยวทะเลแก้หน่อย ฮ่า ดีจังเลย ได้มาเที่ยวทะเลแบบนี้ โห น้ำก็เย็น เริ่มว่ายเลยไหม เริ่มว่ายเลยแล้วกัน ฮะ ดำไว้ เกือบโดนแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ปะการังเหรอ โหโห อะไรเนี่ย แหลมมากเฉียบนิดเดียว ดำน้ำดูปะการังดีกว่า โห มีปลาด้วย โอ้โห ปลาสวยจังเลย อืม เที่ยวทะเลแก้หน่อยก็แบบดีเหมือนกันนะ ได้ว่ายน้ำด้วย อือหือ เราก็มาลึกเกินแล้วนะเนี่ย กลับดีกว่า อือหือ น้ำก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราว่ายน้ำเป็น ตอนเด็กเราเรียนมา อืม ไปดีกว่า กลับก่อน อืม โอ้โห อยากเจอปะการังอันนี้อีกแล้ว อันเดิมเลยนะ ต้องว่ายขึ้นว่ายขึ้น ดำเลยแล้วกัน ว่ายท่านี้นี่แหละ มาละ ฮ่า มันก็เหมือนอย่างหนึ่งที่เราออกมาเที่ยวแก้หน่อย มันก็เป็นการเที่ยวอย่างหนึ่งนั่นแหละ วันนี้เรามาแต่เช้าไม่มีคนมา ไปหาหอใหม่ดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย